ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เว็บเชื่อบัตเตอร์นะครับ คลิปนี้เราจะมาเตือนเพื่อนๆเนาะให้ทำไอสิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการมารับ quest กามอสนะครับ ที่เป็น quest กิจกรรมตัวนี้นะ อ่ะ เราก็อย่าลืมรับกามอสรายสัปดาห์ด้วยนะครับเผื่อเรายังไม่ได้ทำนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำอันนี้ กิจกรรมพิเศษและยอดเยี่ยมอันนี้นะครับปุ๊บ รับมานะครับ เขาจะแบบว่าให้เราเนี่ย ไป อันนี้เป็น quest ซ้ำด้วยนะเขาบอกว่าเป็น quest ซ้ำรายสัปดาห์แล้วจะมีการ reset ทุกวันพฤหัส นะ โดยเราจะได้หินคอนสองร้อยห้าสิบแล้วก็เกตกามอสนะครับ โอเค ตอนนี้พอเรารับอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็รอกามอสเลย เราก็รอกามอสมากับคนอื่นเขานี่ แล้วเดี๋ยวพอเราจัดการกามอสเสร็จแล้วเรามาส่ง quest นะครับ มันจะมีอีก quest หนึ่งให้เราทำ โอเค กามอสตายเรียบร้อยนะครับ ชึบ จริงๆต้องไม่เรียกว่าตายต้องเรียกว่าหนี เออ กามอสหนีเรียบร้อยนะ เราก็มาส่ง quest นะครับ ถ้าคนเยอะมากๆแล้วมันถึงขนาดปิดคนเนี่ยก็พยายามหาจุดยืนหน่อยนะหรือรอสักครู่หนึ่งก็ได้นะครับ อ่าเราก็จะได้ห่อรางวัลกามอสมาจากนั้นก็ได้ของรางวัลนะครับเป็นหินคอนแล้วก็เกล็ดของกามอสเนาะจากนั้นเมื่อเรา ทำเสร็จแล้วนะครับมันจะมี quest เพิ่มขึ้นมาเนาะ อ่าเราจะรับไว้เลยก็ได้นะครับไอ้รายสัปดาห์หนึ่งกามอสเนี่ย นะแต่อีก quest หนึ่งเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือกิจกรรมการลงทุนเพื่องานศิลปะนะครับข้าต้องการคนที่จะต่อสู้กับมังกรเพื่อที่จะวาดภาพอันยอดเยี่ยมนะแต่ข้าไม่ได้มอบให้เพียงเพราะกลัวว่าท่านไม่ยอมช่วยหรอกนะนี่ นะครับเราก็แค่ จบเลยนะเพราะว่า เราเพิ่งสู้กับกามอสไปใช่ไหมเออเราก็จะได้อันนี้มานะครับความมุ่งมั่นแห่งมังกรฟ้าแล้วก็อั่งเปามังกรฟ้า นะแต่นั้น quest ก็ไม่มีอะไรละครับตัวคุยก็ไม่มีอะไรก็ได้ของเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ อั่งเปาเพื่อนๆจะเปิดเลยก็ได้นะครับถ้าเปิดมามันก็อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจบแล้วได้มาเป็นห่อหินคอนล้ำค่าอันนี้คือจบเลยแต่ถ้าเปิดไปเรื่อยๆมันก็จะมีของรางวัลที่ ไปเรื่อยๆนะครับได้ของดีได้สัตว์เลี้ยงได้ชุดแฟร์อะไรเงี้ยน่าจะไปในในเชิงนั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เช็ค เอ่อเขาเรียกว่า ไม่ได้เช็คว่าของมันให้อะไรนะแต่เพื่อนก็ลองเปิดดูแล้วกันถ้าได้หินคอนก็ เนี่ยเอามาเปิดลุ้น ว่าจะได้เป็น อะไรนะครับอืมอย่างของผมก็ หินคอนสองร้อยกับหนึ่งร้อย เอออ่ะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปนะครับที่มันมีความเกี่ยวข้องกันกับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะเอาละครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่คฤหาสน์เอ่อชิมพยางแจนะครับอยู่ที่ประเทศรุ่งอรุณนะเราเนี่ยก็เอาไอเทมมาเรียบร้อยนะครับนั่นคือตัวมังกรฟ้ามันใหญ่มากนะดูเด็เห็นไหมนะก็อยู่ที่ออกแบบนะว่าอยากหันหน้าไปทางไหนอะไรยังไงผมมองว่าบางทีเรานั่งอยู่ในบ้านเราก็คงอยากจะหันมองมาที่หน้าประตูอะไรแบบนี้นะนี่โอ้ใหญ่มากนะใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากนะครับถือลูกแก้วด้วยเออมังกรถือลูกแก้วด้วยสวยนะจริงๆ พี เอ น่าทำไอ้เจ้าแหว่งเนี้ยเยอะๆนะอุ้ยขี่ได้ด้วยอ่ะดูดิอุ้ยขี่มังกร <laughs> เออนะครับอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วมันมีกิจกรรมอะไรต่อจากที่เราได้รูปปั้นมาแล้วนะครับกิจกรรมต่อไปก็คือเรานะก็เอ่อถ้าคอมคุณไหวนะครับถ้าคอมคุณไหวก็ให้ปรับภาพซะหน่อยหลังจากปรับภาพเสร็จแล้วนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้คือขึ้นอยู่กับคอมของแต่ละคนนะนะครับว่ามันสามารถได้ขนาดไหนผมปรับพอเป็น remaster แล้วไอ้ภาพตรงนี้มันต้นไม้มันมีปัญหาเออก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ไม่ปรับอะไรมากละกันนะฮะทีนี้มันก็จะเป็นรูปแบบคือเราสามารถถ่ายรูปนะโดยการใช้ Alternate เอ่อใช้ Control U นะครับอ่า Control U ปุ๊บจากนั้นก็จะมีคีย์ลัดเกิดขึ้นนะไอตัวพวกนี้เราสามารถปรับระดับเบลอได้นะครับว่าเราอยากให้มันเบลอมากเบลอน้อยเนี่ยเบลอหน้าหลังชัดอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถปรับได้อ่ะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ว่าจะทำอะไรยังไงเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็เล็งมุมภาพเล็งดีๆแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะครับกด เอฟ หนึ่ง ก่อนก็ได้นะกด เอฟ หนึ่ง ก่อนก็ได้แล้วก็จะดึงภาพดึงเชงดึงอะไรก็แล้วแต่จากนั้นกด Print Screen เลยปั๊บเรียบร้อยนะครับได้รูปแล้วนะก็เอารูปไปลงไว้ในเอ่อ Discord นะครับไปถ่ายถ่ายแล้วก็ทิ้งไว้ใน Discord ได้เลยจากนั้นพอเราทิ้งไว้ใน Discord แล้วเนี่ยหรือนะครับหรือเพื่อนๆไปเปิดเอ่อเว็บเว็บบอร์ดนะครับของ Black Desert เนาะเมื่อเปิดเว็บบอร์ดแล้วนะครับให้ไปที่ Screenshot Video นะ อ่า ไปที่ screenshot วิดีโอจะเจอรูปนี่เลยนะครับ มันจะมีรูปแบบนี้เต็มไปหมดเลยเห็นไหม แล้วให้เพื่อนๆเข้าไปดูสักคนหนึ่งนะ เข้าไปดูสักคนหนึ่ง ก็ใช้ Control C จากไอ้โจคำว่ามังกรฟ้าก็ได้ หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ อ่า จะพิมพ์เองก็ได้ แต่ว่าวิธีที่ผมใช้แบบว่า เอ่อ ง่ายสุดก็คือผมจะเปิดที่เป็นเว็บบอร์ดของตัวเองก่อนนะ จากนั้นผมจะทำการโพสต์รูปโดยกด Control V นะครับ ถ้าสมมุติมันไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ขึ้นอย่างเงี้ย อย่างที่ผมบอกครับว่าให้เราถ่ายรูปลง Discord นะ เออ เราถ่ายรูปลง Discord พอเราถ่ายรูปลง Discord แล้วเนี่ย มันจะสามารถก๊อปภาพได้ อ่า ให้เราโพสต์รูปลงไปใน Discord อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า เอ่อ ตัวโปรแกรมอ่ะ มันไปเซฟรูปที่ไหนนะครับ อันนี้เอาสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ถ้าคุณรู้ Discord ก็ไม่จำเป็นนะครับ เอ่อ Discord ก็ไม่จำเป็น ไม่ต้องเป็นต้องใช้ นี่ เราก็จะได้รูปมา นะ ชึบ ผมก็ทำการเซฟ เมื่อเราเซฟเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมีรูปภาพแล้ว จากนั้นก็ก๊อปมังกรฟ้ามา อันนี้ไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ จริงๆพิมพ์เองก็ได้ ถ้าขี้เกียจ แบบว่าถ้าไม่ได้ขี้เกียจอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็พิมพ์เองก็ได้นี่ อ่ะ เราก็พิมพ์มังกรฟ้าไปครับ ปึ๊บ รูปก็ลงเรียบร้อยเนาะ อ่า แล้วก็แบบว่าพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะ ลูกแก้วที่ฐานกรรมกรฟ้าของเขานะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็นหัวข้อนะ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะ จริงๆ ถ้าน้องหันไปทางมังกรฟ้าจะดีมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือถ่ายมาให้ดูกันนะครับ ว่าทำกันประมาณนี้ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ ติดแฮชแท็กซะหน่อยนึงว่าเป็นกิจกรรมนะ ติดแฮชแท็กปุ๊บ กดเขียนเสร็จสิ้น เพื่อๆจะบรรยายลงไปข้างล่างหน่อยก็ได้นะครับ เขียนคำบรรยายก็ได้ แค่นี้นะ แค่นี้ถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นกิจกรรมร่วมกันนะครับ เพื่อนๆไปเอ่อตีกามอสเสร็จได้มังกรฟ้าได้มังกรฟ้าเสร็จเพื่อนๆถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จก็เอามาโพสต์ในเอ่อเว็บบอร์ด screenshot วิดีโอนะ เข้าร่วมกันเยอะๆนะครับ พี เอ เขาจะได้เห็นว่าเอ่อ พี เอ เกาหลีเขาจะเห็นว่าเอ้ยกิจกรรมอย่างเงี้ยคนไทยทำเยอะ แล้วเขาจะได้ทำไอ้พวกอย่างเงี้ยออกมาบ่อยๆนะฮะ <laughs> เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนด้วย ใครยังไม่ได้ทำไปทำซะ อันนี้ก็พยายามเอ่อแนะนำพยายามสอนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย